ตีกอล์ฟตีกอล์ฟ
สวัสดีครับผมอาร์มจากจินดาการ์เด้นครับ
สวัสดีครับผมอาร์ตจากจินดาการ์เด้นครับวันนี้เราอยู่โครงการเดอะเซนโทวงแหวนอ่อนนุชนะครับลาดกระบัง ครับเดี๋ยววันนี้เราเจอกับคนออกแบบสวนของเรา
จากโจทย์ของลูกค้าความต้องการของลูกค้าจากบ้านหลังนี้นะครับลูกค้ามีอยู่3ส่วนที่ให้ออกแบบนะครับ1คือของคุณพ่ออยากได้เป็นสนามพัตต์กอล์ฟ2ส่วนของคุณแม่อยากได้เป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่นที่ดูแลง่าย3ส่วนของลูกๆอยากได้พื้นที่ทำกิจกรรมนั่งเล่น
ครับเดี๋ยวเราไปดูแต่ละส่วนว่ามัน detail เป็นยังไงบ้างนะครับครับพี่อาร์มทางเดิน
ครับ
ทำไมมันเป็นตะปุ่มตะป่ำขึ้นอย่างนี้ครับพี่อาร์มทำไมมันมี detail อะไรประมาณนี้ทำไมพี่อาร์มถึงออกแบบอย่างนี้ให้เข้ากับสวนสไตล์นี้ครับพี่
คือความตั้งใจผมอยากได้ที่มันเป็นความธรรมชาติไหลลื่น
อืม
ไปครับ
ครับผม
คืออันนี้ผมใช้เป็นหินบะซ้อที่มีความขนาดที่ต่างกัน
ครับ
และแผ่นทางเดินหลักเราใช้เป็นเวนทูล่าขนาด 30-60เพื่อให้ใช้เป็นทางเดินหลักแล้วก็เป็นทยอยพวก
อืม
หินบะซ้อให้มันกระจายออกข้างๆครับ
อ๋อผมก็สังเกตได้ว่าเห็นมันมีลายธรรมชาติด้วยเนาะพี่
ใช่ครับ
อืมโอเคครับงั้นเดี๋ยวไปมุมต่อไปเลยครับพี่อาร์ม
ครับ
ครับพี่อาร์มตอนนี้อยู่โซนไหนของสวน หลังนี้ครับ
คือส่วนนี้จะเป็นส่วนแรก ของการออกแบบนะครับเราออกแบบของสนามพัตต์กอล์ฟตรงนี้ให้มีความเป็นเส้นโค้งเพื่อเราจะทำการเล่นของสวนกับทางเดินให้มันล้อกับของพัตต์กอล์ฟให้มันเป็นความไหลลื่นจากหน้าบ้านมาแล้วไปสู่จุดอื่นได้ครับ
ครับพี่อาร์มมุมนี้ทำไมพี่อาร์มต้องออกแบบให้มีทั้งรั้วไม้ไผ่และตะเกียงหินอ่างน้ำล้นอะไรที่อยู่ในมุมนี้ด้วยครับ
ครับตรงมุมนี้ลูกค้าต้องการความเป็นญี่ปุ่นที่ดูแลไม่เยอะครับผมก็เลยจัดองค์ประกอบที่มันมีความเป็นญี่ปุ่นเข้ามาในบริเวณนี้อย่างเช่นรั้วไม้ไผ่ตะเกียงหินแล้วก็อ่างน้ำ
ครับ อืม ครับ
ไม้ไผ่ครับ
ครับส่วน detail หลักๆของงาน hardscape ที่อยู่ในมุมนี้นะครับผมก็ได้รับบีฟจากทางของพี่อาร์มคนออกแบบนะครับก็คือเราจะมีคานที่ตัวเป็นตัวรับระแนงนะครับเราจะมีตอหม้อรับพื้นอยู่ข้างใต้ครับส่วนตัว ของตัวไม้ไผ่เองนะครับ ผมก็เลือกใช้ที่จะเป็นเลือกใช้ไม้ไผ่ที่ชุบน้ำยาเราชุบน้ำยาเพื่อให้ไม้ไผ่มันอยู่ด้วยความแข็งแรงด้วยสภาพอากาศที่เราใส่สปริงเกอร์ที่จะเลี้ยงมอสขนาดนี้ครับซึ่งแน่นอนว่ามันเกิดความชื้นสูงดังนั้นเราต้องชุบน้ำยาเพื่อให้ไม้ไผ่อยู่ในสภาพอย่างนี้ได้นะครับครับ ส่วน detail อื่นๆนะครับของงานตกแต่งตะเกียงหินพี่อาร์มบอกเราทำเพราะว่าลูกค้าอยากได้ feel ญี่ปุ่นหน่อยพี่อาร์มครับทำไมเราใช้ไม้ประธานเป็นต้นเสม็ดแดงครับ
อ๋อ มุมนี้มันเป็นมุมที่ลูกค้าอยากได้ไม่ต้องให้ใหญ่มากแต่ให้มันมีแบบเป็นฟอร์มทรงพุ่มเพื่อให้มันเป็นมุมมองรับสายตาออกมาจากประตูหน้าบ้านได้ครับ
อ๋อ ครับส่วนมุมนี้เราจะใช้หินประดับเยอะหน่อยอย่างเช่นพวกหินลบเหลี่ยมใหญ่นะครับที่จะมาบังตัวตะแกรงอ่างรับน้ำข้างใต้นะครับซึ่งตัวนี้มันก็จะมี detail ข้างใต้เป็นตัวระบบซ่อนดูอีกทีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นระบบหมุนเวียนใช้ดูดน้ำข้างใต้ดินแล้ววนมาใช้กับตัวอ่างน้ำล้นอีกทีนะครับซึ่งตัวนี้ผมแทรกตัวระบบอัตโนมัติให้อีกทีก็คือตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติได้นะครับอยู่ที่ความต้องการลูกค้าล้วนๆเลยว่าอยากให้เปิดเวลาไหนปิดเวลาไหนนะครับสามารถสั่งการได้โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูมุมต่อไปไฮไลท์เลยครับมุมนี้ พี่อาร์มตีกอล์ฟ
ครับในส่วนนี้จะเป็นสนามพัตต์กอล์ฟนะครับสนามพัตต์กอล์ฟนี้จะขนาดประมาณ 6 เมตรคูณ 2.5 เมตรนะครับ speed ที่วัดได้ก็อยู่ที่ประมาณ 9.6 นะครับส่วนด้านข้างตรงฝั่งนั้นคุณอาร์ตก็ดีไซน์เป็นพวกพันไม้ให้มันไหลลื่นกลมกลืนไปกับสนามพัตต์กอล์ฟนะครับเพื่อให้สนามพัตต์กอล์ฟเขาไม่โดดเด่นขึ้นมาจากงานสวนนะครับ
ครับอย่างที่เราพี่อาร์มบอกนะครับว่าทำไมพี่อาร์มถึงออกแบบตัวสนามพัตต์กอล์ฟให้อยู่ในสวนญี่ปุ่นอย่างแรกเลยเป็นความต้องการของเจ้าของบ้านนะครับแล้วอย่างต่อไปคือพื้นที่ขนาดนี้ผมว่ามันเหมาะที่เราจะได้ใช้กิจกรรมในสวนอยู่แล้วเรามีสวนเพื่อออกมาเพื่อใช้ชีวิตนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับผมว่าสนามพัตต์กอล์ฟมันก็สามารถมาเป็นองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งของงานสวนได้นะครับแค่เราเพียงเราออกแบบของสนามพัตต์กอล์ฟนะครับให้มันมีความไหลลื่นเชื่อมต่อกันกับงานสวนมันก็คือรวมกันเป็นองค์ประกอบที่ลงตัวกันได้ครับ
ครับ โซนนี้คืออะไรครับพี่อาร์มทำไมมีหินกาบวางเยอะแยะไปหมดเลย
ส่วนนี้คือพื้นที่ผมตั้งใจว่าให้ลูกค้าเดินจากสวนมาแล้วเพื่อจะขึ้นตรงบริเวณบันไดเข้าบ้านผมอยากให้จุดนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่มันเดินได้สะดวกครับ
อืม ครับ อ่า
แต่ยังคงไว้คอนเซปต์ที่ว่าเป็นธรรมชาติอยู่ผมจึงเลือกใช้แผ่น
อืม
freeform มาจัดวางในรูปแบบที่ค้าขนาดค้าไซส์กันครับ
ครับ ครับก็คืออย่างที่พี่อาร์ม present ออกมาในการออกแบบก็คือพี่อาร์มต้องการให้ตัวแผ่นหินกาบเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อกับธรรมชาติได้ทั้ง
ใช่ครับใช่ครับ
ต้นไม้รอบๆข้าง
ใช่ครับ
ทั้งแบบสนามพัตต์กอล์ฟข้างๆที่เป็นหญ้าเทียมด้วยนะพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็มีลูกเล่นเห็นมี detail ต้นไม้มี dynamic สูงต่ำอันนี้พี่อาร์มก็เลือกใช้เป็นไม้ที่ยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ตรงนี้มันคือพื้นที่มันแคบอยู่แล้วผมก็เลยเลือกใช้ให้มันเป็นแค่ส่วนของแค่ไม้คลุมดิน
อืม ครับ
ครับเพื่อให้มันล้อไปกับทางเดินตรงนี้ส่วนนี้ครับ
อ๋อ สวยมากครับพี่
แต่ตรงนี้นะคุณอาร์ต
ครับ
ได้มีการทำยังไงบ้างครับตรงบริเวณนี้นะครับ
อ๋อตรงนี้ผมก็กำชับช่างไปแล้วนะครับว่า พื้นทั้งหมดนี้นะครับเรามีการเทเป็นพื้นที่ใช้เป็นตัวเหล็กไวเมดอยู่แล้วนะครับในการรองรับแผ่นหินกาบครับ
ครับ ครับ
ซึ่งจากนั้นเราก็จะจัดเรียงวางนะครับแผ่นหินกาบโดยให้องค์ประกอบออกมานะครับล่องชิดบ้างห่างบ้างนิดหน่อยนะครับเพื่อให้มันดูธรรมชาติที่สุดนะครับ
ใช่ครับแข็งแรงไหมครับ
โอ้ 100 โลสบายครับพี่
ครับผม
ไปพี่
ครับ
เดี๋ยวเรามีทางเชื่อมไปอีกบ้านหลังนึงเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันพี่ครับพี่อาร์มแล้วพื้นที่เรายังเดินกันมาอยู่นี่โอ้โหเห็นเปลี่ยนจากหินกาบมาเป็นแผ่นศิลาแล้วพี่อาร์ม
ครับพื้นที่ตรงนี้ คือตั้งใจว่าจะให้เป็นลานทำกิจกรรมของคนในบ้านนะครับเพื่ออาจจะมีการตั้งปิ้งย่างตั้งนั่งกินอะไรข้างนอกได้นะครับเลยเราจึงเน้นให้มันเป็นปูแผ่นเต็มแต่มีความเป็นมีแบบสีเขียว
อืม ครับผม อ๋อ ครับ
ด้านข้างนะครับเพื่อช่วยลดทอนความแข็งของพื้นได้ครับ
อือหือแล้วพันไม้ที่ใช้บริเวณนี้นะครับ อย่างพี่ที่ยามต้องการเนาะอยากได้พันไม้ที่มาทำให้พื้นทางเดินไม่แข็ง ผมก็เลยเลือกพันไม้ที่มันอยู่กับแดดหน่อยเพราะว่าโซนนี้นะครับมีแดดลงประมาณ 70-80% อยู่แล้วพันไม้ที่ใช้ก็จะเป็นพันไม้ที่รับแสงแดดเต็มๆหน่อยนะครับซึ่งจะให้อยู่กับเหมาะกับสภาพแวดล้อมในส่วนโซนนี้ด้วยนะครับ โหพี่อาร์มไฮไลท์เลยเนี่ย
ครับ ใช่ครับชิงช้า
โอ้โห
ตรงนี้ผมทำมาเพื่อ น้องๆลูกบ้านหลังนี้ครับแข็งแรงครับนั่งได้สองคนสบายครับ
นี่ว่าผมนั่งได้ปะ อื้อหือครับพี่อาร์ม โซนนี้พี่อาร์มออกแบบสวนสไตล์ประมาณไหนครับ
คือตรงนี้จะเป็นส่วนกึ่งโมเดิร์นกับสวนสไตล์อังกฤษนะครับ
อืม
คือภาพรวมองค์ประกอบออกมาแล้วเหมาะกับการที่จะทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
ข้างๆก็จะเป็นพันไม้ที่มีความดอกบ้างเขียวบ้างนะครับทำให้รู้สึกว่าตรงบริเวณนี้นะครับน่าจะออกมาใช้งาน
ครับ
ร่วมกันได้มากที่สุดนะครับ
อย่างเช่นผม
ครับ
ถ้าเป็นผมเป็นเด็กนะผมแน่นอนผมเล่นชิงช้า
ครับ ใช่ครับ
ถ้าผมเป็นคุณแม่หน่อย มีกระบะปลูกผักสวนครัวให้อย่างพี่อาร์มครับอย่างนี้ต้นอันนี้เขาเรียกต้นอะไรครับ
อ๋อดอกตรงนี้คือต้นจันฉายครับมันจะมีดอกออกนะครับ
อ๋อ ได้ยินว่าออกดอกตลอดทั้งปีเลยนี่พี่อาร์ม
ใช่ครับ
อือหือดีมาก
อาจจะมีร่วงบ้างตามกาลเวลาครับแล้วดอกมันก็จะขึ้นมาใหม่
ครับผม ส่วนฝั่งนี้ครับพี่อาร์มเป็นไงบ้างครับ หลักๆเลยโหต้นสูงชะลูดอย่างนี้
สวยครับ
ต้นอะไรครับพี่อาร์ม
ต้นสนมังกรครับ
โอ้โหทำไมพี่อาร์มต้องเอาสนมังกรให้มันอยู่ประมาณเนี้ยครับพี่อาร์มต้องการให้มันออกประมาณไหน
คือผมต้องการว่าอยากให้เวลานั่งอยู่ตรงห้องตรงนั้นนะครับ
ครับ
มองออกมาอยากให้มันมีแนวสกรีนบ้างแต่ไม่ถึงกับแน่นนะครับ
อืม ก็คือเป็นสกรีนเป็นไม้รั้วหน่อยๆให้มันบังสายตานิดนึงอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับครับเพื่อเป็นมุมรับสายตาจากห้องตรงนั้นนะครับ
โอ้ดีเลยครับพี่อาร์ม
คือไฮไลท์สวนก็จะอยู่มุมนี้ด้วยนะครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างครับคุณอาร์ต
โห
สำหรับส่วนนี้
องค์ประกอบ detail เยอะมากเลยครับพี่อาร์มแล้วสรุป องค์ประกอบที่พี่ออกแบบมาทั้งหมดนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือองค์ประกอบทั้งหมดตามความต้องการของลูกค้าเราจึงมาจัดวางให้มันสอดคล้อง คอยตามกันไหลลื่น ผมว่าคือมันคือตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างลงตัวที่สุดแล้วครับเพราะมันได้ทั้งหมด
อืม ครับ
มันตามองค์ประกอบ ครบ ที่ต้องการลูกค้าอยากได้ ลูกค้าก็จะได้ใช้ในจุดนี้
ครับผม
ได้อย่างมีความสุขครับ
ก็อย่างที่ผมเห็นเลยสามารถใช้ได้ทั้งสองโซน
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ modern ที่พี่ออกแบบให้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ได้ใช้ร่วมกันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ส่วนนี้ที่เป็นสวนญี่ปุ่นทั้งมีความสวยงาม
ใช่ครับ
สอดแทรกเข้าไปได้ใช้กิจกรรมทั้งสวน
ใช่ครับ
มีสนามพัตต์กอล์ฟอีกต่างหาก
ใช่ครับ
ผมว่าองค์ประกอบได้ดีมากเลย
ทุกอย่างคือ องค์ประกอบที่เราจัดวางนี้คือมันก็ตอบโจทย์สำหรับลูกค้า ครับ
ครับผมครับพี่อาร์มถ้า
ครับ
ผมจะสนใจสวนประมาณเนี้ยผมสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับพี่
ติดต่อได้ในเพจ Facebook จินดาการ์เด้นครับ
โอ้และมีช่องทางอื่นไหมครับ
มี YouTube TikTok ก็มีครับ
Instagram
มีครับ
โอ้ครบทุกอย่างสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่อาร์มอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
ครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ